สำบายดีพี่น้องสำบายดีตอนแรงเด้อพี่น้องเด้อตอนบ่ายบ่ายโมงกว่าๆนี่ล่ะ บ่ายสองโมงกว่าไหม สิเข้าสามโมงแล้ว สำบายดีเบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยอยู่เที่ยงหน้ามื้อนี้ฮะก็มาแต่หับของฝาก จากเอื้อยทางอังกฤษ ก่อนอื่นก็ขอบใจเอื้อยหลายๆเด้อทางอังกฤษเด้อขอให้อยู่ดีไม่แห้งเอ้ย ขอบใจที่เมตตา เพิ่นฝากของมาให้นี่แหละ ผู้เปิดกับโอ้ยังอยู่ขี้ไพ่ให้เฒ่าแม่เป็นคนเปิดคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย เอามีตัดบ่เนาะ
คนเปิดคือเก่าอยู่ในได้นี่แหละแต่ยังบ่ทันฮู้ว่ามีหยังดอก น่านี่นักเติบอยู่พี่น้องโอ้ เกือบเป็นสิบโลสิบกว่าโลบ่จักแหละ อืมหนาพี่น้องเอ้ย
แม่นักเลยแม่ย่อ
เพิ่นยังไปหาแนวตัดแนวหนีเพิ่นอยู่
เออ ตัดขาหมด
สิมีหยังมาลุ้นนำกันพี่น้อง
คนที่ตัด ไม่ได้
ของนี่ก็เฮิงขนาดได้สุดนี่นะ สุดนี่มาซ่าขนาดคือแบบลมแห้งพี่น้อง
จะบอกกล้าไป
ลมแห้ง เอื้อยเพิ่นก็โทรมาถามสองมื้อแหละเพิ่นว่าฮอดหรือยังยังบ่ทันฮอดเพราะว่าของน่ะมาฮอดอยู่พังไทย ฝากของเบื้องนั่นแหละ แต่ว่าเพิ่นเอามาส่งพังลาวบ่ได้คือลมแห้ง ลมที่แบบมันเป็นคลื่นน้ำหั้นนะคลื่นน้ำเรือน้อยเขาเจ้าบ่กล้า
มันผัดแห้งเนาะ
บ่กล้าออกมาพี่น้อง เพิ่นหาก็มาส่งเช้านี่สงสัยแบบว่ายามเช้าแล้วมันสิบ่ล่มปานใดหั้นนะ นั่นเด้อ
ตอนนี้
เพิ่นก็เลยมาส่งได้ไปเช้านี่ก็ไปกับเจ้สะแดแล้วก็บ่าวบอยเพิ่นก็ไปเอาของให้น้องดาว เจ้สะแดก็จักของหยังมาแต่ไสหั้นนะ บ่ฮู้คือกันแบบ ไปเลยไปพร้อมกันหั้นนะ
แม่ก็ออกจากจุด
พร้อมหรือยัง อ่าเปิด
เปิดก่อน คนมาฆ่าอยู่ตั้ง
อืม กินอาหารทะเลมาเลยพี่น้อง มาแล้ว สิเป็นอย่างไร
เรื่องเรื่องมีตันนะจะเป็นเนี่ย ขา
กินอาหารทะเลมาก่อนเลย
ไปเด้อพี่น้อง
เพิ่นเอายังออกมาบ่เลย มันคืออย่าง
ตัดไป
ปลาแห้ง คือปลาแห้ง ปลาหมึกแห้ง นี่คือหยัง
ถือเลย
นี่คือหยัง พี่น้อง
ถือค่ะ
คือสงสัยเป็นขนม
น้อง
ขนมกรอบแกรบ
อ๋อ
ยังนะ
แป้งนัวผงชูรส
โอ้ขนมมันอีก เป็นขนมยังไงอืม นี่จะถุง เป็น
คือนี่
ขนม
หนึ่งสองสามสี่ ห้าบ่
อ๋อ ชุดนักๆคืออย่าง
สี่สี่ ก็แม่ว่าหาแม่นบ่ ที่สาม
หาอยู่นี่
สี่
เก้า พอดีพูละสามโลเนี่ย
ป้า
โอ้ หนักอะไรจับไปด้วยเป็นนัวนะ
นี่แป้งนัว
คือเป็นนัว
ตัวที่สี่ด้วยนะหาบ่
ห้ากิโลอยู่ละสี่กิโล และตามเมื่อเพิ่นบอกเขาไว้แล้วว่า ครอบครัวบ่บอยสามกิโลครอบครัวเจเจดำสามกิโลเดี๋ยวเขาก็สิไป เอาไปให้เพิ่น แล้วเพิ่นบอกว่า เก้ากิโลเพิ่นว่ามีอยู่ในนี้ เก้าคือว่า อันนี้ขนมอีกเหรอ
จะเลย
เอฟฟิเลียน เอฟฟิเลียนเท่าขนม มันอยู่ในใน แยดมันแตกบอกคือมีอันนี้นะนะพี่น้อง
มันก็เจอจะห่อไว้
โอ้
มันน่วมเลย
โอ้หนักขนาดเนาะได้โลแล้วเนี่ย ห้ากิโล นี่ก็ปลาปลาแห้งพี่น้อง เอื้อยเพิ่นทั้งอังกฤษ
ปลาหมึกบ่
นี่ก็เป็นปลาหมึกทะเล จะได้ก็ขอบใจเอื้อยเด้อจังไดก็
หลายเด้อดีมีแห้ง
ขอบใจเอื้อยอยู่ดีไม่แห้งเอ้ยที่ฝากมาให้
ร่ำให้รวย
ที่ฝากมาให้นี่ก็ ชุดนักๆนี่แหละที่เพิ่นค่ะ เขาเขาเขาบาบอยเพิ่นกับครอบครัวใหญ่แน่กับเจ๊ดำเพิ่นก็มักประเภทการตำ ตำหรือว่าพวกแกงนั่นนี่นี่นะเขาเจ้ากันครอบครัวใหญ่เขาเจ้าก็ได้ใส่หลายแต่ว่าสำหรับครอบครัวเขาแล้วนะ
มันบ่หลายคน
สองกิโลสามกิโลนี่ก็กินได้เท่านี้เดือนแล้วเป็นนัวนะบ่ได้เน้นปานใดเพราะว่าบ่ค่อยได้บ่ค่อยได้ตำค่อยได้เฮ็ดกินดุปานใดหั้นนะ
ครอบครัวน้อย
แต่ว่าครอบครัวเพิ่นนั่นคุกมื้อ โลนึงนี่ก็ฮอดทิศซ้ำฮอดทิศเพิ่นก็
เบิดติ
เบิดแล้ว นี่สิเป็นปลาหยังปลาหวานหรือปลาหยังมันบ่หวานดอกเนาะ ปลาหวานปลาหมึก
ปลาหมึก
ก็นักแบบว่าเฮาไปย่อเบิ่งกันนักสมควรสมประมาณสิบโลสิบเอ็ดโลพู้นแหละเพราะว่า เป็นนัวก็เก้าโลแล้ว
ปลาแห้งสิ ปลาหมึกเนี่ย
ปลาแห้งปลาหมึก
ใจให้ดีมีแห้งให้ให้มี
มากินอยู่นี่นะ แล้วก็ขอบใจหลายๆเพิ่นอยู่อังกฤษ
อยู่ประเทศอังกฤษ
เพิ่นอยู่อังกฤษแต่ว่าเพิ่นให้ น้องสะใภ้เพิ่นอยู่นี่แหละอยู่เมืองไทยเป็นคนซื้อแล้วก็จัดใส่กล่องจะได้ก็ขอบใจผู้เพิ่นจัดใส่กล่องนำ
มาให้ดีมีแห้งให้มีให้ร่ำให้รวยเด้อ
จัดใส่กล่องเพิ่นเขียนชื่อเขียนผากจะได้ก็ให้ประสบผลสำเร็จกับการงานอะไรก็
รวย
การเงินนั่นแหละ
ยิ่งยิ่งขึ้น
อย่าเจ็บอย่าจนให้อยู่ดีมีแห้ง
ร่ำให้รวยให้ดีมีแห้ง
ประสบผลสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างที่คิดไว้วางไว้และ
ให้ได้ชมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ
เฮาก็เว้าบ่เก่งปานใด เฮาก็เว้าบ่เก่งปานใดก็
แม่ก็ว่าบ่นั่นนะ
อัน อันนี้ขนม อัน อ่านดูพี่น้อง อ่านบ่เป็น อิมฟิเลียน บัตเตอร์คุกกี้สูตรเดนมาร์กโอ้มาจากเดนมาร์ก
อันนี้
แต่เดนมาร์กบ่ได้เจ้าจะได้ซิมอยู่ดอกของเดนมาร์ก <laughs> มาแต่ไกล
จะเป็นโลบ่นี่
อืมมาแต่เยอะ
นี่ประมาณโล
เพิ่นก็เบิดหลายเติบเพียงนัวนี่ก็ โลละโลละ หลายบาทเติบนี่เบิด โอ้เบิดหลายเติบเด้นี่
ตกห้าร้อยบาทบ่
แล้วก็ค่าส่งก็สามร้อยห้าสิบเด้อค่าค่าส่งค่านั้นเฮาคิดว่าสิฮอดห้าร้อยหกร้อยบ่ฮอด บ่ได้ฮอดสามร้อยห้าสิบก็ถือแล้วซ้ำ สามร้อยห้าสิบนี่
รวมเบิดได้เป็นสิบโลเนาะ
สิบโลว่ะ สิบโลอะไรแหละ
ปลาแห้ง
สิบโลสิบเอ็ดโลพุ่นแหละ หน้าตาพี่น้องเบิ่งดู
มันล่ม
บุขี้ฝุ่นมา ใครแต่นั่งรถใหญ่ไปบุมานี่แหละ นี่แหละครับกับบุมียังลายแหละนอกจากเขาว่าขอบคุณหลายๆขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้
ใจละลายให้ดีมีแห้งเด้อ
อ ซึ่งปีนี้คือแบบ <laughs> บ่ได้ซื้อเป็นนัวเลยแหละ <laughs> คือแบบบ่ได้ซื้อเป็นนัวเลย
ภาพแข็ง จากโรคภัยไข้เจ็บไข้ ร่ำให้รวยเลย
ซองละแปดเก้าสิบแปดบาท เกือบฮอตร้อย
เฮาเฮาตกห้าร้อยเนาะ ขายไปขาย
เก้าสิบแปดบาท
กิโลนึง
ห้ากิโล แล้วคนยันมันแตกพวกนี้
มันตันไว้ แต่มันบุ่มเด้
โอ้
ไปทิ้งไว้
อันนี้ไปกินก็ได้ นี่ก็สิเป็นปลานี่ก็สิแบ่งให้ทุกเพิ่นดูพอได้ปิ้ง
เออเดี๋ยว
ปลาแห้ง
เดี๋ยวจะกิน
สุดๆหลักๆอยู่ในครัวเฮือนครัวแต่ละ ทุกๆเฮือนครัวนะ ทุกๆครัวต้องมีอันนี้อยู่แล้ว
บ่มีนี่แม่นกินบ่แซ่บ
อ่านได้ได้ อายิโนะโมโตะเออ อายิโนะโมโตะ นี่แหละ
อันนี้
เพิ่นเห็น ส่วนหลายมีแต่เป็นนัวอะไรเพิ่นฝากให้พอ ทุกๆอย่าง คือแบบขาดบ่ได้เลยนะ
ครับเทื่อหนึ่งก็บ่ได้บ่ได้บ่ได้กินนี่
สุดๆแหละ ขาดเทื่อหนึ่งก็บ่ได้
ติดไปนัว
ต้องได้กินอยู่ ทุกๆคาบแต่ว่าครอบครัวน่ะกินบ่หลายดอก เพิ่นฝากให้ก็ได้กินจนถึงสามโลคือว่าหั่นแหละ จักสิหลายเดือนเติบนะสามครึ่งปีผู้ไปจักแหละสามโลน่ะ
เพิ่นลืมบ่
ครึ่งปีพู้นแหละ
เพิ่นก็บ่ได้คอยกิน
บ่ได้ค่อยเฮ็ดหยังอันนี้สิจักปลาหยังผู้ใดรู้คอมเมนต์เด้อเด้อ คอมเมนต์บอกเราเด้อปลาหยังอันนี้นะ ผู้เพิ่นฝาก
บ่แม่นปลาหวานบ่
บ่แม่นที่เป็นปลาแห้งอิหยัง
ปลาสลิดบ่
ปลาแห้ง ปลาน้ำเค็มหรือปลาน้ำจืดแล้วก็ยังบ่รู้ แต่ว่าจะให้ทำแม่ไปปิ้งชิมเบิ่งก่อน อันนี้สิเป็นปลาหมึก
ปลาหมึกบ่
ปลาหมึกแห้ง และเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปเราก็จะเอาแป้งนัวไปให้ตามที่เอื้อยเพิ่นแนะนำมาว่า ครอบครัวบ่บอยสามโลครอบครัวอัน เจดำสามกิโล นั่นล่ะถ้ารอเบิ่งคลิปต่อไป เจดำเองก็สุดยอด แป้งนัว
กินหวาน
แป้งนัวแบบ โอ้โห แบบ อ่า
เอ๊ะ
อ่าเท่แบบโจ้โอ้เว้ย
เป็นตาจะผมหล่นเนาะ
ยอดหลาย และสำหรับท้ายนี่เฮาก็บ่มีหยังหลายเด้อเด้อเฮาก็ บ่มีหยังหลายจังได๋ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ สำหรับของฝาก โอ้หลาย หลายขนาดหลายสมควรอยู่ เพราะว่ามูลค่าอยู่ในแป้งนัวนี่ก็เกือบเป็นพันแล้ว
พันบาทนะ
เป็น
เออ
เกือบเป็นพันบาทแล้วแล้วอยู่ในนี่ก็อันนี้ก็จักเฮาก็บ่ฮู้ว่าราคาเท่าใด แล้วก็ปลาหมึกแห้งนี่ก็บ่ฮู้ว่าราคาเท่าใด
อันนี้ก็จะได้ไปที่เลย
ขนมเฮาก็บ่ฮู้อิตาเลียนอิหยังก็ลืมเลย อิม อิมพีเรียน นี่แหละ จะได้ก็ขอปิดคลิปไว้เท่านี้แหละ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ
กดติดตามพี่น้อง
ไปละ จะได้ก็ขอบใจเอื้อยหลายๆถ้าได้เบิ่งคลิปนี้ก็ได้ขอบใจหลายๆเด้อเด้อ ไปละอยู่ดีมีแฮงเบิดสู่คู่สู่คน